ง่าย
อ่า
อ่า
มีเงื่อนไขมีเงื่อนไข
เรามีเงื่อนไขนะ แบงค์ร้อยทั้งหมดอ่า จะอยู่ในนี้
กระจายกระจายกระจายดิ
อ๋อเธอเธอถือสิ
เอ๊ะช่วย
โอ้ยตั้งตั้งตั้ง ตีตีตี
เดี๋ยว
ตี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 
ตีตีโชว์ก่อนเออ
อ่า มีแบงค์อะไรอีกดูสิ
เดี๋ยวก่อน
แบงค์ยี่สิบมีใครพร้อมห้องมามามา
โอ้ยห้องตัวไม่ถาม
จากเปิ้นฮื้อเปิ้นฮื้อตีกระเป๋า ฮื้อตีกระเป๋าเตียว
เออ
อะไร โอ้ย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 
คนก่อน
แม่ จะไปเจ็บตั้งแต่แขนนะแม่
เจ็บเจ็บข้างเดียวเหมือนกัน
โอ้
ใบมันติดกันเนาะ
อ่า
เละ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 
คนคนคนอีก
ฮะ
ใบใหม่
ผมยำจักผมยำ
อ่า
เดี๋ยวมาเดียวนี่นะตั้มมันหมายไว้ละแบงค์อย่างอี้อย่างอี้อย่างอี้แต่มันยังมาหูซื้อมามาหูเตอร์ว่ามันมามีซิท
แบงค์พันกับมีเนอร์ กติกาเหรอ อีกก็บอกพี่สองตัวแทนสี่นอกสอง
ก็พอดีในกระเป๋านี่แล้วเอง
เออ อ่ะ
มันไหลเข้ากระเป๋านี่ไปเกิมหนึ่งละ
กติกากติกา สำหรับผู้สูงอายุอายุหกสิบขึ้น
โอ้ ไปปันนักอะโอแน่
หกสิบแม่นหมด
แม่หมด
แม่นหมด โอ้แม่นหมดกันเนาะ
อิงอย่าออกสัญญากันไว้เหรออิง
ฮะเออเฮากับแปะมือกันรวมกันนะ
นากา มันติดกันนะแบงค์ร้อยอ่ะ
อ่ะ
ภาษาไทย
สร้างภาพกัน
เอ๊ะเปิดเพลงคอถ้าจะดีเนาะ
เอาแต่บ้านบ้านเขาเนี่ยดอก
มันเงียบจ้ะ
โอเค กติกา สำหรับผู้ใหญ่ เราจะให้จับสามครั้ง
โอ้ยโย
ครั้งไหนครับ อี้อะ
ไม่
หนึ่งกำ
หนึ่งใบหนึ่งใบไม่ใช่หนึ่งกรัม หนึ่งใบ หนึ่งใบอ่ะเนี้ย
แล้วก็โชว์
หนึ่งใบ อ่า
อ๋อ
โอเคไหม อ่า ยกเว้นแม่ชีนะ เด็กๆเด็กๆให้ครั้งหนึ่ง แม่ชีสละสิ
เด็กๆให้หนึ่งครั้ง
นี่ เอาหวานหวานนะลูก โอเค
เดี๋ยวผู้สูงวัยสามครั้ง
ผู้สูงวัยสามครั้ง
สามจบแล้วใครอีก
เด็กๆวัยกลางคนนี้ไม่ไม่ได้
เด็กๆโอ้ รุ่นสองมาได้แล้วเนี่ย เด็กๆได้กี่ครั้ง
ครั้งเดียว
อ่าได้ได้
อ่า โอเคไหม
โอ้ไว้รุ่นรุ่นสองมาได้
รุ่นสองไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวปิ๊กก่อนเนอะ
ไปแล้วอ่ะ รุ่นสองแทนที่จะหอมนะ
เดี๋ยวปิ๊กก่อนเนอะเฮ้ยโอ้
อ่าโอเคใครเริ่มก่อน
เอาแล้ว
แล้ว
ระหว่างนี่เลย
เดี๋ยว
ยืนยืนยืน
ไปยืนได้เลยหันหมดอ่ะ
ไอ้อันนั้นค่ะ
มาดิ
นั่ง
นั่งนั่งนั่ง
มันยืดเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ไปถึงทุก
ห้ามพอได้สลุง
โอ้
ครั้งที่สอง
นี่ก็แบงค์สาว
เออแม่แม่นี่เลย
สอง
อันเริ่มเรื่องมันจะไม่เก่า
ฮะ อันนี้ใหญ่ใหญ่สุดแล้วเนาะ
ระหว่างเจ้าตะกี้ก่อนจะจกอันนี้นี่เจอเมียแม่งกับเจ้า
โอ้
โอ้ยถือว่าดีมากเลยอ่ะ
ดีผมได้แบงค์สาว
โชคดีได้ใบปัน
มาเริ่มมาเริ่ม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 จะไม่ยุบ
ไม่ได้ น้อยนะ
อันเริ่มเริ่มจะไม่ยุบ
เฮ้ย
แม่เอามือมาติ๋มเนอะเริ่มเริ่มมาเดียวเนอะ
มันเรื่องเหมือนกันหมดกะ
มันใบใหม่
มีกัดเอาขว้างด้วย
แบงค์ร้อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขั้นก่อนป้าเทียนกำลังจกกูนี่วางแผนแล้ว อันนี้เลี่ยมมันในบะเลี่ยมมันใน ถ้าว่ามันเลี่ยมเหมือนกันหมดนะ
มันใบใหม่มันเริ่มเหมือนกัน
อีกหนึ่งใบมีลุ้นอีกหนึ่งใบมีลุ้น
ไปไป
ห้าร้อยบักเกยออกเตื้อห้าร้อยบักเกยออกเตื้อ
จะหักษาไว้ให้ละอ่อนกะ
อะไร
ห้าร้อยหมอ
ไม่ชี้ขอสุมาด้วย
เอาเอาเปิดเพลงสิเปิดเพลงสิ
โอ้มันไปเถิบมดอ่ะ
ใบเดียวค่ะใบเดียว ใบเดียว ขอเคล็ด ขอเคล็ดลับก่อน
เห็นไหม
ลับก่อนแผนสุดยอด
เห็นไหมแผนแตกแล้ว อันเลื่อมเลื่อมจะไปเอา
เขาไม่
เออ
ได้
ทำไมร้อยมันขึ้นมามัน
เขาให้คนสูงอายุกับเด็ก
เดี๋ยวหนูจะได้อันหนึ่ง
หนูได้อยู่
อ้าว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 
หนูจะได้ลุ้นหนึ่งครั้ง ถ้าถ้าแผ่นมันมัน
แบ่งใบจกขึ้นมาเลย
นะ ถ้ามันไม่ลืมนะ
ละอ่อนทำนี่กับรุ่นได้อย่าแบงแบงไอ้แบงพันอย่าออกเนอะ
ไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่ได้
อ่า มายังหนูมา
กระจายไปกระจายไป
แล้วเห็นไม่เห็นก่อนไม่เห็น
หนู โอ้ย
เออไล่ไล่ไล่มากะ
เลี้ยงกันเนี่ยเอาไว้เด้อ
ไล่กันเข้าใจเอาใบซาวออก เอ๊ะใบซาวนี่มันบอก
มันเริ่ม
ใบเลือกนี่มัน มันมาเอาเรื่องเอาเรื่อง
คือว่าใบร้อยใหม่
อ๋อ
ห้าร้อย อันนี้ก็เรื่อง
ร้อยจ้า
แบงค์ห้าร้อยจ้า
แบงค์ห้าร้อย
มันมืดเหมือนกัน
เกือบเปล่าอ่ะ
อ้าวอย่าไปเอามืดนะมึงแบบเอามันมืด
มันมันใหม่
สอนว่าจริงๆอย่าไปเอา
ตากำกับดีพอตาตัวเก้าเราจะได้ตัวไหน
มันใหม่มันมืดเหมือนกัน
ตาตัวเก้า
เอาละ เอาละสอนมันจะได้ละ
โอ้ยนี่มันเลื่อมเว้ย
โอ้แหมกำแหมกำ
แหมรอบแหมรอบ
อ๋อมามื่น
นี่ใบปันมันใหม่
อ่า
ดีอยู่ดีอยู่
ได้อยู่เอาก็เป็น
แม่ หาย
ข้างนี่โจ๊กจะได้ใบปัน
แต่ว่าจะได้ทำหมอมันเป็นยังอ่ะกินไม่ใจไปตา
เป็นยักษ์แก เด็กใจแข็งไว้เด็ก เจ้า
ไม่ว่าจะไปเอาเรื่อง
ใจ
ไปเอาเรื่อง
เออ
ห้าร้อยอยู่กับพื้น
อันเรื่องเอา
อ้าวน้ำปืนกันนะ
เก่า
แม่ แม่เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
บอกอย่างนั้น นะ
โชคร้ายคือโชคดี
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ได้ยี่สิบมันเจ็บกว่านะ
เอาอ่ะ
ดีอยู่ดีอยู่
ห้าร้อย
โอ้โหผม
อะไรเลย
เนี่ยทุกคนแบงค์ห้าร้อยมันต่าง
เอาละเด้อเอาละเด้อ เอาอันนี้
เฮ้ยแบงค์พันคือออกรอบเดียวอ่ะ
หยิบแล้วจบนะจบนะนะ เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ไม่ได้
ล้างตาล้างตา
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่
เปล่า
เอาใหม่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 เดี๋ยวร้อนกันหรอ ฮะ จับขึ้นมาเลย
รักษาตัวไว้มัน
ใบเดียวใบเดียว
รักษาไปก่อน
ใบเดียวใบเดียวหนึ่งสองสามจับ
เดี๋ยวมันกลับ
หนึ่งสองสามจับ อ่าหนึ่งสองสามนะอ่ะ
เรียบเรียบอย่าไปเอา
เรียบเรียบเดี๋ยวแล้ว หนึ่งสองสามจับ อ้าว
บอกว่าเรียบเรียบอย่าไปเอา มันเริ่มเหมือนกันหมด
อ่ะหนึ่งสองสามจับ
ไปเร็ว
เนี่ยเนี่ยพอสามีจับไปเอาเริ่ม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 
เริ่มกูไป
ไป
เริ่มกูไป
นานิ่มนานิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮามานี่เฮาอู้กันละรถเฮาขอได้ใบปันสักใบ
ใช่แล้ว
อ่าบัดเดียวนี่ไม่ได้สักใบแต่นะ
อันนี้แหละจะได้
อะไร
หนึ่งสองสามจับเย้
ขาดศูนย์เป็นตัวเอาไหม
หลานหลานลุ้นขอให้ปันเหลือดัก
เอาหนึ่งสองสามจับ
เอาละ ทางนี้ทางนี้เฮอยู่ แบงค์พันไม่ออกทางนี้เฮ
หนึ่ง สองสามจับ จับ
โอเค อ่ะเด็กๆ
เด็ก อ่ะเด็กน้อยเด็กน้อย
น้อยก่อน
เด็กน้อยตรงนี้ก่อนนะ
จับหนึ่งใบ
เด็กน้อยหนึ่งใบ
จับหนึ่งใบเอาหนึ่งใบ
ห้ามดูห้ามดูหลับตาไหมหลับตา
ดูก็ไม่รู้ดูก็ไม่รู้
หนึ่งสองสามจับ
ดูนี่สีเขียวนะ ขอสีเขียว
อย่าเอามันมัน
หนึ่งสองสามจับ
พันพัน
พี่นาสู้สู้พี่นาสู้สู้ เอาแล้ว
อ่ะพี่นา ห้ามดูหลับตาหนึ่งสองสามบัลลีตาพอ อ่ะจับหนึ่งสองสามจับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไป เดี๋ยวก่อนป้าอิดแล้วก่อนป้าอิดป้าอิดป้าอิด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ทางนี้ก่อนไหมหรือว่าทางไหน
ช่วยหน่อย
นี่ไงจับความได้เปรียบ แปรงฟันออกติ๊กติ๊ก
อ่ะเด็ก
หลับตาหลับตาด้วย
ๆ
หลับตาก่อนหลับตาด้วย
สองสาม
ๆอ่ะหนึ่งหนึ่งสองสาม จับ
รอละ
หนึ่งสองสามจับ
อย่าเอามันอย่าเอามันอย่าเอามัน
จับจับ อ้าวสอง
เขียว สายเขียว
น้องตรง
อ่ะป่าป่าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ขยับให้อ่ะ
เอาเริ่มเริ่มจะมาเอาจับลูก หนึ่งสองสามจับ พี่คนคนคนพี่เชนมา
เออเก็บ
หนึ่งหนึ่งสองสามจับ
ลุกขึ้นนี่ลุกลุกขึ้น
ห้าร้อยยังมีห้าร้อยยังมี
ไหนเนี่ย
หนึ่
พันยังเหลือพัน
คนคน
งสองสาม
ยังเหลือ
คนคนให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยคนคนอย่างเงี้ยให้ดูหน่อย
เอาพี่เต้น
อยู่อย่างนี้นะคนพันก็มี
ไหนเนาะโอ้ตาเขียว
พี่แต่แม่เขียว คนคนคน
โอ้ หนึ่งสองสามจับหนึ่ง
เฮ้ย
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
ใช้ปราการมากับโชคหรือเปล่าใช้ปราการมากับโชคไหม
หนึ่งสองสามจับพันพันพันหนึ่งสองสามจับอ้า
เฮ้ย
เอาเอาเอาลุกขึ้นลุกขึ้น
อ๋อ
ลุกเลย
อ่ะ หนึ่งสองสามจับโอ้ยพันอ้า ร้อยค่ะโอเค
ของครับของครับ
อ้าว
อันพี่สาวเจ้า จะเอาจะเอาปันจะเอาห้าร้อยออกแล้วคือเฮาโจ๊กเฮาก็ยินดี
จะร้อยละสามเอา
โอ้ย โอเค
หมดแล้วนะ
อ่าหมดแล้ว
happy
ขอเสียงปรบมือให้ป้าตุ๊กตาหน่อย
เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ เนาะเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ เราจะทำห้องนี้ เจ้าของบ้านบอกว่าจะทะลุตรงนี้แล้วก็เอาครัวออกหมด แล้วจะติดแอร์ให้โอเคไหม โอเค
ที่แน่ๆมันได้เปลี่ยนใบเขียวนี่ได้
บอกเขาอ่ะ
เนี่ย
มันมืดมันมืด
วันนี้ใครจ่ายค่าอาหารไปเท่าไหร่สิบเท่าไหร่
สามพัน
สามพันมีคนอื่นจ่ายไหม
ไม่มี
ไปไหมโอเค เดี๋ยวโอนเนาะโอนมีตังค์ละโอเค
อ่าไป
โอเค
เรียบร้อย
ต่างคนต่าง
เออเดี๋ยวกะมันเดี๋ยวบ่หมดอะไรกะ
กินข้าวก่อน
อายามามด
ยังบ่หมดอ่ะ
ตังมามด
กับเข้าอ่ะ
คนที่ได้ยี่สิบอ่ะ
อ๋อ ถุงถุง
คนที่ได้ยี่สิบก็ได้จับอีก
เดี๋ยวลำบากเนาะ เดี๋ยวลำบากระหว่างนะ
กินกิน ไม่ไม่หลายวัน กินกันต่อค่ะกินกันต่อ แต่อันนี้
กินต่อกินต่อ
กิจกรรมเรา
โอเค
หมดแค่นี้ โอเค
ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ของเก่า
ไม่เหยียบบนนี้นะนี่ไม่เหยียบบนนี้นะไม่เหยียบบนนี้อยู่ข้างล่าง
จับให้จับให้
เจ็บไหนอ่ะ